อุปกรณ์ทำกล้องรูเข็มนะครับ แล้วก็มีเข็มหมุดนะครับ มีกรรไกร มีอลูมิเนียมฟอยล์หรือฟอยล์ห่อปลานะครับ แล้วก็มี พลาสติกใสๆจากถุงก๊อบแก๊ปนะครับ เอาแบบขุ่นๆนิดหน่อยไม่ใช่ใสทีเดียว แล้วก็เทปกาว แล้วก็ กล่องกระดาษแข็ง หรือกล่องกระดาษแข็งนี่เราจะตัดด้านหนึ่งให้เป็นรูใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วอีกด้านตรงข้ามเราจะตัดเป็นรู เล็กๆนะครับ แล้วด้วยรูเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาตัดอลูมิเนียมฟอยล์ชิ้นเล็กๆมาปิดทับเลย แล้วก็เอาเข็มหมุดเจาะให้เป็นรูเข็มตรงนี้ ส่วนไอ้ด้านที่มีรูใหญ่ๆเนี่ย เราก็จะเอาพลาสติกจากถุงก๊อบแก๊ปมาปิดตรงนี้ให้เป็นจอรับภาพโอเคเราตัดแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์มาแล้วนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆเท่านี้เพื่อให้ปิดรูนี้ถ้าพอแล้วก็ เอานิ้วทำให้มันเรียบๆหน่อยรีดให้มันเรียบๆแปะๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ เอา เทปกาว ตัดออกมา ติดให้มัน อยู่กับที่ ติดด้านข้าง ติดอีกด้านหนึ่ง ทำให้มันเรียบๆนะครับ แล้วค่อยๆติด ติดบนติดล่างด้วยก็ได้ครับ ให้มัน ติดแนบไปเลย โอเค ในคราวนี้ เราก็จะเอา เข็มหมุดเจาะรูเล็กๆไปตรงกลางของไอ้อลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยแหละครับ จับสิ รูนิดเดียวจุบ โอเค ถ้าดีก็เห็นมีรูเล็กๆนะครับ แสงเข้าได้นิดนึง ต่อไปเราก็จะเอา พลาสติกจากถุงก๊อบแก๊ปมาปิดด้านนี้ ปิดเป็นจอรับภาพนะครับ ก็ตัดออกมา แค่นี้ก็ได้ครับ พลาสติกมาปิดเป็นจอ เอาเทปกาวติด นี่ก็เสร็จแล้วครับกล้องรูเข็ม วิธีใช้ก็ เราจะหันด้านที่มีรูเข็มส่องไปที่ของสว่างๆ เช่นเอาโคมไฟนี้ โคมไฟแล้วลองส่องดู ก็จะเห็นแสงจากโคมไฟเข้ามาแล้วก็เป็นภาพที่หน้าจอเรา จริงๆถ้าจะให้ชัดเนี่ยเราควรจะเอาผ้าใหญ่ๆผ้าห่มหรือ ผ้าคลุมเตียงนะครับครอบไอ้กล้องนี้และหัวเราด้วยมันจะกันแสงจากรอบนอกเข้ามาให้ไม่รบกวน แล้วเราก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนี่นะ นี่เราจะเห็นหลอดไฟ LED เป็น เล็กๆๆๆเต็มไปหมดที่มันสว่างมากแต่แสงจำนวนน้อยเท่านั้นที่จะผ่านรูเข็มเข้ามาแล้วตกมาที่จอ เจ้ารูเข็มนี่มันก็ เหมือนกับตาของสัตว์หลายๆชนิดนะครับแบบหอยนอติลุสอย่างเงี้ยก็ตาเป็นรูเข็มเหมือนกัน พวกเราบังเอิญไม่ใช่ตารูเข็มบังเอิญไอ้ส่วนที่ จะเป็นรูเข็มตรงเนี้ยมันเป็นเลนส์ตาแต่ที่เป็นรูเล็กๆมันก็เป็น ช่องใหญ่ๆแต่ปกคลุมด้วยเลนส์ใสๆที่มันจะรวมแสงมาตกที่จอรับภาพข้างหลังพอดี ภาพที่เราเห็นเลยสว่างแล้วก็ ชัดเจนนะครับชัดเจนกว่ารูเข็ม